โอ้โห ปลาโถ ว้าว
แน่โชว์มา
ซูมเอาไม่อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้นั่นพี่ชัยกำลังล่าปลาบึกมันเลยครับ2ตัว5 โลครับ 5-6 โลโดยประมาณ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา 8,500 บาท พิกัดอยู่ที่บ้านป่าห้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ 8,500 บ่อนี้มันจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ
เสือครับ เสือครับ สภาพไม่เหลือเลยเสือ ตอนนี้น้ำ เริ่มแห้งแล้วนะครับเราจะลองลากอวนดูครับอันนี้เป็นอวนอันใหม่นะครับ ไม่ใหญ่เท่ากับอันเก่าครับน่าจะจัดการได้ง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะลองลากอวนดูนะครับ เพราะว่าถ้าสูบแห้งแล้วจับทีเดียวเนี่ยมันจะจับไม่ทันครับ ปลาจะตาย โอ้ ปลาบึกแล้วมั้งตัวนี้ โอ้นั่น โอ้ปลานิลไซโล โอ้ โอ้ ออกแล้วปลาบึกปลาบึก โอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆเพียบเนอะโอ้นั่น ปลาอะไรปลาจระเข้เหรอ โอ้โห อันนี้ปลาบึก ปลาบึกหรือว่าสวายไม่รู้อะ ปลาทูนี่ครับ เดือดเลยทีนี้เดือดเลย โอ้โห ปลาทู ว้าวดูดิปลาน่าจะเข้าเยอะ หนักไปหมดเลย
ดูที่ปลานิล ดูนี่
โอ้อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ตัวไงนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาจระเม็ดโอ้โห น่าจะ2 โลครับ นั่น โอ้
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาจระเม็ดครับนี่โอ้โหใหญ่เลย ครับผม อาทิตัวนี้ปลาบึกหรือว่าสวาย ใช่ปลาบึกครับโอ้โหนี่
อันนี้โชว์ผลงานนะครับ ครับ
สุดยอด
2-3 โลได้
ปลาบึกตัวนี้ น่าจะ3 โลโดยประมาณ สุดยอด
เมื่อกี้ดูออกไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ นี่ครับจระเม็ด ใช่ไหม น่าจะใช่ครับตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ อันนี้ต้อง ไปเทเลย เอาอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ต้องเอาไปเทใส่กระชังแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันตายครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปทางนี้นะครับ เดือดนะครับรอบเมื่อกี้เดือดเลย โอ้นั่น เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ออกไปแล้ว โอ้โดดออกอีกแล้วโอ้ปลานิลไซโล โอ้ออกแล้ว ออกแล้ว <laughs> จระเม็ดอีกแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ มีปลานิลด้วย ปลานิลไซโลมีอยู่นี่
ปลาอะไรวะเนี่ย
ฮะ สรุปอันนี้คือจระเม็ดหรือว่าอันนั้นคือจระเม็ด ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวให้คนดูเขาคอมเมนต์แล้วกันเราไม่แน่ใจ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ อ๋อ สรุปคือตัวนี้จระเม็ดนะครับ
นี่ปลาอะไร
ปลานิลไซโล
ปลานิลไซโลตัวอ้วนพอดีเลย
มันไม่ใช่จระเม็ดอะ อะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจอะตัวเนี้ย
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
จระเม็ด
ไม่ใช่อย่างนี้
ตัวใหญ่ครับกลมๆเลยอ่ะ
ปลานี่ หมดแล้วใช่ไหม
รอบที่3ครับรอบที่3เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้จะออกแล้ว โอ้
ไฟหายไปไหน
รอบนี้ได้แค่ปลานิลกับปลาบึกครับ
ปลาบึกเดี๋ยวก่อน แล้วก็ก่อน
โอ้
มาถึงแล้วนี่อันนี้ปลาบึก
น่าจะมีประมาณ3 โลครับ ปลาบึกนี่ปลานิล ลุยกันต่อครับ
ใจเย็นๆ
โอ้ รอบนี้ปลานิลหลายตัวอยู่
โอ้จระเข้นะ เฮ้ยต่อนี่แหละอร่อย
โอ้ปลานิลอ้วนๆเลยเนี่ยไซส์โล
โลได้
ไหน
โลหน่อย
นี่ครับ
จากหัว
เพื่อนบอกว่าอยากกินตัวนี้นะครับนี่
นี่แหละตัวใหญ่ ปล่อยไว้ก่อน อันนี้ สายโล
นะครับปลานิลตัวใหญ่
ว่าแล้วอเล็กน้ำหนักลงมันก็เพราะไล่จับปลานี่แหละ ไม่ต้องออกกำลังกายละ
ได้อยู่
จระเข้ อันนี้อะไร
โอ้ ก็ยังไม่รู้ชื่ออยู่ดีอ่ะ
ปลาดุก ปลาแปลกๆนะ
เดี๋ยวคนดูคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวดูสิ ปลาดุกอะ เราลืมจำได้ละ
นี่ โอ้ปลาอะไรไม่รู้ ยังอยู่ ได้แล้วครับ ปลากรายเหรอ
ปลาอะไรนะปลางูปลาเล็ก
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาตอง
ไหน
โอ้มันขึ้นเลยทางนี้
อ๋อปลากรายใช่ไหม ถ้าเรียกผิดก็เดี๋ยวให้คนดูเขาคอมเมนต์แล้วกัน เตมีปลาบึกเหรอ โอ้นั่นไง โอ้ปลาบึกอยู่นี่นี่หว่า
ปลาสิ
ปลาบึก
แน่โชว์ไหม
ซูมเอาไม่อยู่ โอ้ โห โอ้โห
เสียแรง
สุดยอดครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้น น่าจะมีประมาณ3 โล 2-3 โล ตะกร้าจะระเบิดแล้ว พี่ชายจะจับปลาบึกนะครับ ไปหาพ่อแล้วไปหาพ่อแล้ว เออนั่น เรียบร้อยแล้วเสร็จพ่อแล้ว วู้ฮู้
โอ้กว่าจะได้
ได้แล้วครับ น่าจะมีประมาณ4 โล
4 โลได้
ต้องไปใส่แล้ว ต้องไปใส่กระชังครับ โอ้ปลานิลตัวใหญ่ โอ้นั่นพี่ชัยกำลังล่าปลาบึกมันเลยครับ2 ตัวเมื่อ น่าจะได้แล้วครับ5 โลครับ
งูนี่สองตัว
5-6 โลโดยประมาณ
ยกไปใส่ก่อน
นะครับปลาบึกตัวนี้ครับมันกำลังรอให้หลานชายมาจับนะครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่ 4-5 โลน่าจะได้อยู่ นั่น ทีเดียวอยู่เลยครับ โอ้หัวทิ่มดิน <laughs> โอ้ได้แล้วครับ 4-5 โลน่าจะมีอยู่ โอ้ ต้องไปใส่กระชังแล้ว ไป ฮะ อะไรอะโด ปลาช่อนเหรอ จับเลยจับเลยเดี๋ยวก่อน ขอไปดูด้วย น่าจะตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ เกือบโล อยู่ไหมโอ้โห แรงดิ้นเยอะครับตัวใหญ่เกือบโล
แล้ว
8 ขีดน่าจะได้ โอ้ปลากราย
พี่ว่าน่าจะใช่
จัดไปครับ2 ตัว ปลากลมกับปลาแบน โอ้ย อันนี้จระเม็ดหรือเปล่า โอ้จระเม็ดครับ3 ตัวแล้ว โอ้ปลานิลตัวใหญ่
ยายา
ตัวที่4ครับ โอ้โห4 ตัว4 ชนิดครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้
เขาเรียกอะไรนะประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในวงการจับปลา นี่ครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่ทางนี้ก็มี
สุดยอด จระเม็ดอันนี้โอ้โห ปลากรายกับปลานิลโอ้ไซส์สวยๆ
ได้โลเลย
เนี่ยโลของจริง สุดยอด
ตามไม่ได้แล้ว
นี่
ปลาอะไรนะ
ปลากราย อันนี้ก็ปลากรายครับไม่มีเยอะนะเนี่ยปลากรายอ่ะ นี่ จะเอาหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โห
ไอ้นบนี่
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยปลาช่อนหลุด
โอ้ปลานิลตัวใหญ่
ไหน โอ้
แต่ก็เห็นด้วยชื่อยาก
ต้องออกทางนี้ต้องออกทางนี้ ไซโลครับ
นี่ละ โอ้ได้หลายโลเลย
เพื่อนผมกลับมาจากเกาหลีนะครับมาช่วยจับปลา อยู่ไทย1 เดือนครับ เดี๋ยวให้จับปลาเต็มที่เลย ตอนเด็กๆนี้เราจับด้วยกันนี่เพื่อนคนนี้เซียนเลยนะครับเซียนยอด
แต่มันเป็นพระเอก
ขอบ้าง
ตัวใหญ่
ไหน
ตัวใหญ่
โอ้ เดี๋ยว ดูหน่อย โอ้โห
โอ้ไซส์เยอะมากเลยปลาเนี่ยบอกเลย
ไซโลอีกแล้ว ครับของผมครึ่งโล ไหน โอ้ยปลาดุก
ปลาดุกอุยหรือเปล่า
แต่มันไม่ค่อยอ้วนเนาะ
ไม่ปลาดุกอุยอ่ะ อร่อยกว่าเนื้อนุ่ม เขาก็ชอบแต่ปลาดุกอุย อืม
นี่
โอ้ได้แล้ว
ได้ไหม
โอ้ตัวใหญ่
อันนี้เหรอ
โคตรใหญ่เลย
ไหน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ วู้ โลกว่า
โลตรงคิดได้
ปลาโท สุดยอดนี่ โอ้ไปนู่นแล้วตัวใหญ่อยู่ ไซโลอยู่ ไอ้นี่ปลายัง ดำๆเหมือนปลานิลน่ะ เนี่ยไอ้ ปลาแรดอ๋อ
โอ้ยปลาสร้อย
นี่ปรากฏ สองตัวครับ ตัวใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลย
ไหน
นี่ไปข้างหลังแล้ว
นี่
เอ๊ะปลาใหญ่แต่ว่าจำนวนน้อยไปหน่อยนะ
ปรากฏ
ปลานิลไซส์บิ๊กเบิ้มอีกแล้ว นั่น
1 โลเกือบ
ปลากายปลากาย เอาเพื่อจับเลยสองมือ
อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
จับหัว เออ
เอ้ยน่ากลัว
พี่ชัยได้แล้วครับโอ้โลกว่า ปลานิลไซส์บิ๊กเบิ้มเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้องสาวก็ได้ครับปลากาย เรียกยากจริงๆเพราะมีรอเรือด้วย
ปลากรายปลากราย
เออฉันก็บอกให้ฉันเอาออกให้ใช่
หลุดหมดทั้งนั้น
ปลานั่นแหละมั้ง ปลาอะไรนะ
ปลาแรด
ปลาแรดปลาแรด
ปลานิล
ปลานิลเหรอ
ปลานิล
โอ้ปลานิลตัวใหญ่
ปลานิล
วู้ ใหญ่ๆอ้วนๆเลยตัวเนี้ย
โอ้ ไม่
ได้แล้วครับ
ก็2
ยังใหญ่
โลครับ
ไม่ถึงแล้วเกือบๆแล้ว โอ้ปลาช่อนไซโล ผมเหมือนจะเจอปลาช่อนครับ ครึ่งโลเป็นอย่างต่ำ เก็บตกรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย น่าจะมีพวกปลาช่อนหลงเหลืออยู่นะครับ กับปลานิลที่มุดอยู่ในดิน ใน รอยเท้านะครับ ฮะ อาเตียนั่นปลาอะไร โอ้มาเลยแล้ว
ปลาอยู่ที่เท้าหายไปแล้ว
ปลาช่อนลงไปนู้นแล้ว นู่นไปนู่นแล้ว
อาตีปลาอยู่ที่ขาฉันอะไปแล้วไปแล้ว
ฮะ โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยนะเนี่ย นั่น
มันไปแล้ว
เฮ้ยระวังโดดออก อะไร ปลาช่อนละมั้ง โอ้นั่น ได้แล้วครับ ไซส์สวยอีกแล้ว ไซส์นี้ประมาณ โลละ120ครับ ได้ปลาดุกมาอีกแล้ว พ่อล่าปลาช่อนครับ
โอ้โหมันลงเรือเลย
ไหนอ่ะ
ลงเรือเลย
โอ้ปลานิล โอ้ไซส์สวยอยู่นี่เกือบโลอ่ะ
ไม่เกือบอะ
สวยสวยสวย อันนี้ หัว ปลาช่อนหรือว่าปลาบูไม่รู้ ปลาบูน้อยขายได้อยู่
ปลาบูปลาบู
พอได้ปลาบูครับ โอ้ปลาอะไรปลานิล ฮะ โอ้ตัวใหญ่นี่
ปลาบู
โอ้ ไซส์นี้แย่งกันซื้อนะครับ เราขายโลละ60เท่านั้นครับ ไม่ปลาแรกที่เราราคาเท่ากันนะ โอ้ใหญ่2 โล ปลาย4 โลจุด เสือ